ไปไปแล้วกลับ เร็ว เร็ว เร็ว
โอ๊ย อะ <laughs> ตาน้องดาวนี่นะคะ <laughs> เก่งมาก เด็กคนโปรดฉัน <laughs> เก่งจังเลยอ่ะนี่อยากดื่มอะไรกันอีกปะ
สวัสดีค่ะ มาสมัครงานค่ะ
เอาเหรอ อยากดื่มอะไรอีกปะ
มาสมัครงานค่ะ
ฉันชอบปาร์ตี้จริงๆเลยอ่ะ ชอบมากครับ
มาสมัครงานค่ะ
มันใช่เวลาไหมคะ ไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังสนุกกันอยู่
เออ แต่ว่าคุณพิมพ์เป็นคนนัดวันแล้วก็เวลาเองนะคะ
เอาไงดีครับผู้จัดการ
พวกแกว่าไงอ่ะ แกว่าฉันควรให้โอกาสมันดีไหม
ผู้จัดการทั้งสวยทั้งใจดีขนาดเนี้ยมีเหรอคะที่จะไม่ให้โอกาสอะ
นั่นน่ะสิ มานี่สิ มาสมัครตำแหน่งอะไรอ่ะแม่บ้านใช่ปะ
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ มาสมัครเป็นนักแสดงอาเขตมีเดียค่ะ
มั่นใจแค่ไหนอ่ะ
มั่นใจมากค่ะ
ถ้างั้น ลองมาแคสดูก่อนไหม
ได้เลยค่ะ จะบทไหน เอก็เล่นได้ทุกบทเลยค่ะ
บทคนเมา
วาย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 มีเรื่องให้สนุกแล้วสิ
อ๋อ ได้ค่ะ งั้นจะเอาแบบเมากลุ่มๆ หรือว่าเมาสุดเหวี่ยงไปเลยคะ
ขอแบบค่อยๆไต่เลเวลขึ้นไปอ่ะ
ค่อยๆไต่เลเวล งั้นเริ่มเลยไหมคะ แกเอ้ย สามสาวมึงกูแต่งจนสละ
พอพอหยุด กินอะไรรองท้องก่อนดีจะได้ไม่เมามากไง
หมายถึง ชวนกินด้วยเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ จะยืนค้ำหัวฉันอีกนานปะ
ขอโทษค่ะ คุณพิมพ์คะ
กินสิ จะทำงานที่นี่ได้นะ ต้องคอแข็ง ถึงจะอยู่รอด ถ้าเกิดว่าเธอกินหมดเนี่ย ฉันจะรับเธอเป็นนักแสดง
ค่ะ
เฮ้ย มันกินจริงด้วยวะ
เออดิ
กินข้าวพร้อมเหล้าไงดีและ จะได้ไม่เสียเวลางาน <laughs> อุ๊ยเป็นตาแซ่บเนาะ สงสัยหิวแหละ
หมดแล้วค่ะ คุณพิมพ์จะรับเอทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ยังจ้ะ นี่แค่เริ่มต้น ยังมีอีกบททดสอบหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเธอผ่าน พรุ่งนี้เริ่มงานได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะ
คุณพิมพ์คะ คุณพิมพ์จะรับมันเป็นนักแสดงจริงเหรอคะ
คิดว่าไงอะ อ่ะเด็กๆ รับน้องกันหน่อยเร็ว
มาค่ะ นี่เดี๋ยวเก็บให้ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้ perfect นี่ ขั้นตอนสุดท้าย เปรี้ยวปาก is เรียบร้อย โอมจงอะไร เปี้ยง
อ่ะ นี่ เรียบร้อยละ นี่ ใครใช้ให้แกกินสเลอ
อ้าว
ป๊อป ไปเอาไอ้นั่นมาให้ฉันหน่อยดิ
โห ไอ้นั่นเหรอครับผู้จัดการได้ค่ะ ว่าแต่มันคืออะไรเหรอคะ
โอ๊ยอีโง่ ดาว ไปเอามาสิ
ได้ค่ะ มาแล้ว
เหล้าแลกงานพร้อมเสิร์ฟมาแล้วจ้า
เอาไปให้มัน
ได้ค่ะ
กินหมดนี่เลยเหรอคะ
อืม เธอกินได้ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่ากินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินก็ได้นะ ฉันไม่บังคับ
ทำไมเหล้ามันเผ็ดจังเลยอะคะ
จริงเหรอ ดาว เธอตำส้มตำได้ล้างครกหรือยัง
อุ๊ยตายแล้วลืมล้างไปเลยอะค่ะ
เผ็ดขนาดเนี้ย เธอกินไหวปะ
ตับไม่พังแต่ไตพังแน่นอนค่ะ
ได้ค่ะ หมดแล้วค่ะ พรุ่งนี้ เอเริ่มงานได้เลยใช่ไหมคะ
ฮะ ฉันพูดแบบนั้นเหรอ เอ๊ะ นี่ เธอเมาหรือเปล่า
อืม ไม่เมาค่ะ เอ๊ะไม่เมา เอ๊ะจำได้แม่นเลยคุณพิมพ์บอกว่าถ้าเอ๊ะกินหมดเนี่ย แล้วพรุ่งนี้ เริ่มงานได้เลย
ผู้จัดการคะ ซินว่ามันเมาแล้วอะเอามันออกไปเลยไหม
อืม พามันออกไป
ได้ค่ะ นี่นะ
ก็บอกว่าไม่เมาไง
อี
พวกแกกล้ามากนะ ที่ทำกับฉันอย่างเงี้ย รู้จักฉันน้อยไปละ รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ก็กาที่อยากเป็นหงส์ไงล่ะ
ฉันเป็นเมียคุณเลศ
คุณนเรศผู้บริหารนะ
ใช่
ไม่จริง เมียคุณนเรศชื่อคุณหยางยียีจ้ะ
<laughs> นั่นมันเมียหลวงเว้ย คุณเลศเขารู้ว่าพวกแกเนี่ย รู้จักเมียเขา ก็เลยส่งเมียน้อย number one อย่างฉันเนี่ย มาทดสอบพนักงานอย่างพวกแกไง
ว้าย คุณพิมพ์คะ เอายังไงดีคะ
คุณเอใช่ไหมคะ พวกเราต้องขอโทษด้วยนะคะ คือว่าพวกเราอ่ะรู้
รู้เท่าไม่ถึงการ
ค่ะ
ฉันไม่อยากฟัง แล้วก็ไม่อยากได้ยินด้วย ฉันไม่ต้องการ
แล้ว คุณเอต้องการอะไรเหรอคะ
ทำกับฉันขนาดเนี้ย แล้วคิดว่าฉันจะให้อภัยเหรอ
เออคุณเอคะขอร้องเถอะค่ะอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
ขอร้องเถอะค่ะ
ขอร้องเถอะค่ะ
คุณเอคะ จะให้พวกเราทำอะไรอ่ะ เรายอมทุกอย่างเลยนะคะ
ทุกอย่าง ใช่ไหม <laughs> ย่อ เล่าจ้ะ ไปเต้นกับเพื่อน ไป เร็ว เร็ว เร็ว
โอ๊ย โอ๊ย
ใส่เอวใส่เอวใส่เอว
เหนื่อยอะ
twerk twerk twerk
เหนื่อยแล้วอะ โอ๊ยป๊อป
<laughs> เก่งในสีชมพู ทุเรศใช่ไหม
คุณเอคะ พอใจหรือยังอะ
ยัง
โอ้ แล้ว คุณเอ จะเอาอะไรอีกคะ
เงินเดือนของพวกเธอ เพิ่งออกนี่ใช่ไหม
ค่ะ
โอนคืนมาให้ฉัน
ฮะ
จะยอมเสียเงินเดือนเดือนเดียว หรือว่าจะยอมโดนไล่ออก เลือกเอา
ก็ได้ค่ะเอาโทรศัพท์มา
เร็ว <coughs> อุ๊ย คุณเล่โทรมาพอดี ฮัลโหลค่ะ จะมารับแล้วเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวออกไปเลยค่ะ ได้ค่ะ
ผู้จัดการครับ เรา ต้องออกไปไหว้คุณเลศไหมครับ
ออกไปก็ ยิ่งต่อความยาวสาวความยืดดิ เดี๋ยวฉันจะไปแอบดู เฮ้ย นั่นไม่ใช่คุณนเรศหลายหล่นนี่ นี่ ไหนบอกว่าคุณนเรศหลายเลิศมารับไง แล้วไอ้นี่ใคร
ก็นี่ไงนเรศ
นักเล่นไหนวะ
ผมนเรศลายพรางครับ
เฮ้ย เฮ้ยกูโดนหลอกเหรอเนี่ย